รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ทันกลโกงครับ รายการที่จะเปิดกลโกงให้คุณรู้ทัน วันนี้อยู่กับผมท็อปชลทิศนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้นะครับ ข้าวยากหมากแพง เงินก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทุกคนต้องการและก็โหยหาเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าในเมื่อทำงานแล้วได้เงินน้อย วิธีการที่จะได้เงินมากขึ้น นั่นก็คือทางลัดการเป็นมิจฉาชีพนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกันกับแก๊งตกทองครับ แก๊งนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำงานกันอย่างน่ากลัวมาก เป็นทีมเวิร์กเล่นกับความโลภของคน แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไร รู้ทันกลโกงวันนี้ครับ เราจะไปตามติดกลโกงแก๊งตกทองภัยใกล้ตัวที่คุณต้องรู้ครับ
ปัจจุบันข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทุกสำนักพิมพ์ มักจะมีข่าวเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย โดนหลอกรูดทรัพย์สิน ของมีค่าหมดเนื้อหมดตัวอยู่บ่อยๆ รวมถึงมีกรณีแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ประจำ โดยมิจฉาชีพกลุ่มนี้ พวกเรารู้จักกันดีในชื่อว่า แก๊งตกทอง ที่มีการทำงานอย่างแนบเนียน จากเค้าโครงเรื่องจริง ขณะที่ผู้เสียหายรอรถประจำทางเพื่อกลับบ้าน ก็มีหญิงกลางคนเดินเข้ามาถามทาง เพื่อที่จะนำพระเลี่ยมทองที่ติดตัวมาด้วย ไปจำนำกับญาติที่อยู่อีกที่หนึ่ง
หนูรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์มีผู้หญิงคนนึงเดินเข้ามาถามทางถามว่าทางไปหมอชิตอยู่ทางไหนสักพักหนึ่งหนูก็ไปคุยกับเขา พอคุยไปคุยมาเขาบอกว่าตอนนี้เขาเดือดร้อน เขาต้องการนำเงินไปหาพ่อเขาที่ป่วยที่อยู่ต่างจังหวัด
ด้วยท่าทีที่น่าสงสารเพื่อเรียกร้องความสนใจ สักครู่ก็มีหญิงอีกหนึ่งคน หรือนางเล็ก นามสมมุติ เดินเข้ามาทำเป็นสนใจพระ และแนะนำร้านที่รับจำนำ รวมถึงอาสาจะพาหญิงกลางคน ส่งที่บ้านญาติให้
แล้วอยู่ๆก็มีผู้หญิงคนนึงเดินเข้ามาบอกเฮ้ยพระองค์นี้ดีมากเลยนะ เดี๋ยวรู้ที่ขายเดี๋ยวจะพาไปอยู่ๆเขาก็บอกแท็กซี่ แล้วโดยที่เรายังไม่ทันตั้งตัวเขาก็ดึงเราเข้าไปเลย
ระหว่างที่เดินทาง หญิงกลางคนได้เล่าสาเหตุว่าทำไมเขาถึงต้องเอาพระไปจำนำกับญาติ
น้องคะ พี่ไม่แน่ใจว่าน้องมีตังค์อยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่คะคือพี่จะเอาทองนี้ไว้ที่น้องเลยอะค่ะแล้วพี่จะเอาเงินสดนั่นนะคะกลับบ้านเลยค่ะ
อุ้ยแต่ มันจะ
แต่ขณะที่หญิงกลางคนเล่า นางเล็กก็จับแขนของผู้เสียหายอยู่ตลอดเวลา
งั้นเอางี้ไหมรวมเอาเงินรวมกันแล้วก็ให้พี่เขาไป
ก็ได้แต่มันจะไม่เท่าราคาทองนะพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
ลองเอาออกมารวมกันก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ พี่ยอมเสียทองไปค่ะ
เออก็นี่แหละรวมๆให้พี่เข้าไปแล้วก็
คุณน้องนี่น่ารักกันเนาะ น่ารักจังเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณน้องๆนะคะ ค่ะ
สักพัก ผู้เสียหายเริ่มมีอาการมึน เบลอ และไม่รู้ตัว
จอดจอดค่ะจอด จอดตรงเนี้ยค่ะ
น้องขาเดี๋ยวพี่ขอตัวลงก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ทันรถค่ะรถทัวร์นะคะค่ะน้องโชคดีนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
อ่า
น้องนั่งพี่กลับก่อนนะ เอาทองให้น้องเลยแล้วกัน
ให้หนูเลย
เขาบอกหนูมีเงินเท่าไหร่อะหนูเอามาให้พี่ก็ได้ตอนนี้พี่เดือดร้อนจริงๆพี่ไม่ว่าหรอกพี่ต้องการไปหาพ่อเพราะตอนนี้พ่อพี่ป่วยเราก็ งงมึนๆงงๆอะไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ว่าเขาบอกว่าเอองั้นหนูเอาพระเลี่ยมทององค์นี้ไปขายนะ แล้วหนูในตัวหนูอะมีเงินเท่าไหร่เอามาให้พี่ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็จับตัวเราไม่ปล่อยเลยสักพักหนึ่งเราก็ไม่รู้ตัวเราก็ควักเงินไปให้เขา แล้ว พอมารู้ตัวอีกทีคือเขาลงไปแล้วแล้วเราก็เสียเงินไป 3,000 บาท
แก๊งตกทองถือเป็นอีกหนึ่งกลโกงที่กำลังระบาดอยู่ในสังคมไทย ด้วยรูปแบบกลโกงที่มีหลากหลาย อาจจะทำให้เราไม่ทันคาดคิด หรือระวังตัว ความเสียหายของประชาชน กับคดีแก๊งตกทอง รูดทรัพย์สินของมีค่าจนหมดตัว ยังมีให้เห็นอยู่เป็นประจำ เราทุกคนต้องหันมาช่วยเป็นหูเป็นตา และหากพบเบาะแส หรือเหตุการณ์ไม่น่าไว้วางใจ ต้องแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ทันที เพื่อกวาดล้างอาชญากร กลโกงแก๊งตกทองให้หมดไป
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
พบกับข่าวนิติบัญญัติแน่นทุกวาระการประชุมสภา ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงรัฐสภา เจาะลึกทุกประเด็นร้อน หนึ่งเดียวของข่าวนิติบัญญัติ สถานีโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลช่อง 10 สื่อสาธารณะนิติบัญญัติของประชาชน
คุณผู้ชมครับเราได้เห็นในสกู๊ปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพแก๊งตกทองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถทำอย่างไรกับกรณีนี้ได้บ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายของเราแล้วนะครับกับร้อยตรีพีรศักดิ์เตชะพิพิธมงคลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
กรณีแก๊งตกทองแบบนี้อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงครับ
มันไม่ดีครับ
ครับผม
<laughs> ว่าต้องตอบเองฉานี้เพราะอะไรครับไอ้แก๊งตกทองที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ ประเด็นแรกๆเลยมันเกิดขึ้นจากความโลภ แล้วถ้าคุยกันไปคุยกันมาสุดท้ายมันจะจบด้วยว่าให้ไปแจ้งความ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่เอาแล้วนะ วันนี้อย่าเพิ่งไปแจ้งความให้รู้อย่างนี้ซะก่อนท่านผู้ชมครับว่ากระบวนการของการตกทองจริงคืออะไรหนึ่งไม่มีคันเบ็ดแน่นอน
อืม ครับ
<laughs> ไม่มีไปตกทองหลอกเลยแต่มันจะมีวิธีการหลอกลวงกัน
อันนั้นตกปลา
อันนั้นตกปลา
อืม
นะครับวิธีการหลอกลวงมันก็เป็นเรื่องที่เรารู้กันดีอยู่แล้วส่วนใหญ่เหตุการณ์ตกทองนี่มักจะเกิดขึ้นกับบุคคลที่ยืนอยู่คนเดียวในที่ที่มีคนอยู่เยอะๆงงไหม
อย่างเช่นในกรณีในสกู๊ปของเรานั่นก็คือเป็นเหมือนผู้หญิงรอรถเมล์อยู่แล้วก็มีคนเข้ามาคุยด้วย
ครับ ใช่
เสร็จแล้วก็มีตัวละครตัวที่2โผล่มาก็คือเหมือนกับเป็นทีมงานที่เตรียมกันไว้อยู่แล้วแล้วก็มาหลอกล่อพูดคุยเสร็จแล้วสุดท้ายพาขึ้นรถไปทีนี้ป้ายยาเสร็จปุ๊บพอเริ่มเคลิ้มเริ่มเบลอก็เอาทรัพย์สินของเราไปหมด
ครับ เป็นทีมงาน ครับ เอาละ ถึงเวลาที่เขาดำเนินการของเขาแล้วไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกว่าสิ่งแรกเนี่ยเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นได้คือเกิดขึ้นกับบุคคลที่ยืนอยู่คนเดียวหรือยืนอยู่โดยตามลำพังแล้วอยู่ในที่สาธารณะคือที่ที่มีคนเยอะๆถามว่าทำไมกระบวนการอาจารย์เวลาจะไปเอาลักทรัพย์ไปลักวิ่งชิงปล้นต่างๆมันควรจะอยู่ในที่ที่มันปลอดคนไม่ใช่เหรอไม่นะกระบวนการตกทองเนี่ยมันอาศัยว่าคนเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี
อ่า ครับ ครับ อืม
เพราะว่าอะไรครับโดยวิสัยของคนไทยท่านผู้ชมครับ1อาย2ไม่กล้าพูดคุย3ไม่กล้าทำกระโตกกระตากอันนี้จุดอ่อน
ครับ
พอเราไปยืนคนเดียวคุณท็อปพอเราไปยืนคนเดียวปั๊บมีแก๊งมิจฉาชีพเข้าคนที่1เข้ามาก่อนอ้างว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างตามสกู๊ปนี่บอกว่ามีทองมีพระเลี่ยมทองมีสร้อยทองก็สุดแล้วแต่นะแต่มันเป็นทองนี่แหละ
อืม
ทีนี้เนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้เงินแต่อาจจะไม่รู้หนทางไปไม่รู้จะต้องทำยังไงไปรับจำนำยังไงอันนี้คนแรกเขาเรียกว่านางนกต่อก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมีคนที่2เข้ามา
อืม
พอคนที่2เข้ามาเนี่ยก็จะมาลักษณะแบบเหมือนให้การช่วยเหลือ
อืม
แต่มักจะอ้างสุดท้ายนะท่านผู้ชมจำไว้นะครับไอ้คนที่2เนี่ยมักจะอ้างว่าตัวเองไม่สะดวกไปอ่ะ ไม่สะดวกไปหมายความได้ว่ายังไงหมายความว่าท่านผู้ชมที่กำลังเป็นเหยื่อเนี่ยจะต้องไปกับเขา
อืม อืม
ก็หมายเราก็ต้องไป พอถึงเวลาปั๊บเหยื่อก็จะมีความรู้สึกว่าอึกอักอึกอักไม่กล้าไปไม่อยากจะไปเราไม่รู้จักกันคุณท็อปไม่รู้จักคุณท็อปเราก็ไม่อยากจะไป
อืม
ไอ้นางนกต่อคนนี้อาจจะเป็นคนเดิมหรืออาจจะเป็นบุคคลที่3เข้ามาบอกว่าเอาอย่างนี้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจอะไรเดี๋ยวเอาทองเนี่ย
อืม
วิธีแรกนะที่เขาเคยทำกันนะท่านผู้ชมนะเอาทองเนี่ยที่เราบอกว่าจะไปจำนำเนี่ย
ครับ
เอามาไว้เดี๋ยวผมฝากไว้กับคุณเลยแต่คุณไปกับเราหน่อยเถอะเราไม่รู้จะไปยังไง
อืม อืม อืม
เราไม่รู้จะเอาทองไปจำนำที่ไหนหรือเราไม่รู้จะแปลสภาพทองเหล่านี้ไปเป็นสิ่งเราต้องการได้ยังไง พอมือมาก็เริ่มมีความมั่นใจคุณท็อปมั่นใจไหม
เราก็รู้สึกแบบมั่นใจว่าเฮ้ยเขาคงไม่หลอกเราหรอกถ้าเกิดว่าเขาหลอกเราเนี่ยเขาจะเอาทรัพย์สินของเขามาไว้กับเราทำไม
ใช่เพราะว่า
พอมาอยู่ในมือเราเราก็รู้สึกอุ่นใจไปส่วนหนึ่ง
อุ่นใจ อุ่นใจแล้ว
อ่า
พอทีนี้พอขึ้นรถไปปั๊บอันนี้อาจจะนอกจากสกู๊ปหน่อยนะคุณผู้ชมแต่ที่พูดรวมๆให้ฟังก่อนเดี๋ยวจะไปเจาะประเด็นที่สกู๊ปอีกทีนึงพอขึ้นรถไปปั๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มหวาดล้อมเราแล้วขึ้นรถเนี่ยอาจจะที่แน่ๆมีนางนกต่อขึ้นกับเราผู้เสียหายขึ้นแล้วบุคคลที่2หรือบุคคลที่3ที่เข้ามาเนี่ยพยายามสร้างความน่าเชื่อถือต่างๆก็จะไปด้วย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาเนี่ยเนื่องจากพวกเขารู้จักกันมาก่อนเขาเตรียมกันมาแล้วล่ะพูดง่ายๆเขาก็จะพูดคุยอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาขอทรัพย์สินจากคุณเนี่ยมาเป็นประกันได้ไหมเพราะทองอยู่กับคุณ
อืม อืม
อันนี้เขาก็จะไปเราก็จะไปหาเราในฐานะผู้เสียหายนะก็จะหาเงินหาทองหาเงินสดหรืออะไรก็ตามแต่ไปไว้ โจรเนี่ยหรือมิจฉาชีพเขาต้องการจะรู้อยู่แล้วเนี่ยเขาต้องการได้ไงเพราะคุณเอาเงินมาก่อนก็ได้สัก10,000ไว้กับเราหน่อย
อืม
เพราะทองเราอยู่คุณ100,000คุณเอามา10,000เดียวเอง
อืม
เราก็อยากจะให้เอาคุณท็อปให้ไหมล่ะ
อืม
มันก็ดูแล้วมันก็มันก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหม
อืม
ทองหนัก5 บาทเดี๋ยวนี้ก็ 20,000 ได้มั้งนะก็10 ก็100,000ก็แลกกับ10,000เดียวไม่เท่าไหร่อันนี้เรื่องนึง
ครับ อืม
ถ้าเอาตามสกู๊ปเนี่ยลักษณะขึ้นรถไปปั๊บเนี่ยเริ่มที่จะมีป้ายยาเหมือนสะกิดเหมือนถามกันเหมือนพูดเหมือนคุยเอ๊ะพี่แต่งตัวดีนู่นนี่นั่นนั่นคือวิธีการของเขานะท่านผู้ชมจำนะอย่างแรกเมื่อไหร่ที่ท่านไปยืนอยู่คนเดียวยืนอยู่ตามลำพังในที่สาธารณะแล้วมีบุคคลอย่างที่ว่าเนี่ยเข้ามาหา ยืนให้มั่นคงอย่าไปไหนก่อน
อืม
อ้าวแต่ไม่เป็นไรถ้าหลงเผลอไปแล้วไปกับเขาขึ้นรถอย่างที่สองจำไว้เลยว่าเขาพูดคุยอะไรคุณไม่ต้องสนใจ ให้คุณไปในสองอย่างหนึ่งไปตามเจตนาที่อยากจะช่วยเขาอย่างในสกู๊ปเนี่ยจะไปช่วยเรื่องจำนำทองเรื่องอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไปก็ให้ความรู้สิเอาร้านจำนำทองตรงไหนดอกตรงไหนก็ว่าไปแล้วอย่างที่สองครับให้ทำพอสมควร ให้คุณย้อนกลับไปว่าเอ๊ะทำไมคุณไปยืนรอรถเมล์ในสกู๊ปยืนรอรถเมล์ทำไมแสดงว่าต้องไปอีกที่หนึ่ง
อืม อืม
อ้าวแล้วทีนี้เอาตายละหาฉันมากับเขาแล้วนี่
อืม
ฉันจะเสียเวลาฉันไหมเนี่ยอย่างนี้คุณต้องคิดแต่ส่วนใหญ่พอไม่คิดไงอาจารย์ก็ต้องพูดให้คิดก่อนว่าให้คิดก่อนอย่างที่สองไปรอทำไมไปรอสาย
ครับ
440 ที่อนุสาวรีย์ชัยกรุงเทพมหานครเนี่ยเพื่อจะไปอะไรไปเคหะธนบุรีจากอนุสาวรีย์ชัยไปเคหะธนบุรีนี่คุณพาเขาไปร้านทองไปร้านไหนก็ไม่รู้
อืม
คุณต้องนึกเอ๊ะฉันจะกลับไปยังไงโอ้พอแล้วค่ะพี่จ๋าหนูว่าพี่ไปทำอย่างนี้นะคะหนูขอลงตรงนี้ก็แล้วกันประมาณนี้
คือก็ต้องรู้จักปฏิเสธบ้างไม่ใช่ว่าใครมาขอความช่วยเหลือเสร็จปุ๊บเราก็ต้องแบบไปเต็มที่ทุ่มเทกับเขาทุกอย่างช่วยเท่าที่ช่วยได้และปฏิเสธให้เป็น
ใช่ถูกต้องครับท่านผู้ชมครับไอ้เรื่องนี้ต้องดูเจตนาแต่แรกก่อนเจตนาแต่แรกต้องการมายืนรอรถเมล์เพื่อกลับบ้านที่เคหะธนหรือไปธุระที่เคหะธนก็สุดแล้วแต่เจตนาที่สองมามีบุคคลที่ตกเขาเรียกว่าได้ทุกข์เดือดร้อนมาเราก็อยากจะช่วยคนไทยเนี่ยอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลเขา ก็ให้ตั้งอยู่แค่ตรงนี้แต่สุดท้ายไม่ใช่คุณท็อป
อืม
หนึ่งไม่กล้าปฏิเสธอย่างที่คุณท็อปว่านะสองเริ่มมีความโลภ ทองหนัก5 บาทตีเป็นมูลค่ากลมๆท่านผู้ชมประมาณ100,000มาอยู่ในมือเราเขาบอกขอเงินไว้เป็นประกันให้เขาหน่อยเป็นค่านู่นนี่10,000ก็อยากจะให้
อืม
อย่างตามเนี่ยอย่างลักษณะของการขึ้นรถไปกับเขาเนี่ยเขาหวาดล้อมไปนู่นนี่ การที่ยังอยู่กับเขานานไปเท่าไหร่เท่าไหร่เรายิ่งมีความเชื่อคุณท็อปเคยเป็นไหมสมัยเรียน เราชอบผู้หญิงคนหนึ่งแต่ในความเป็นจริงนะผู้หญิงคนนี้ก็หน้าตาพอดูได้
อืม
ท่านผู้ชายก็แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าสุภาพสตรีผู้ชายคนนี้หน้าตาพอดูเอ๊ะถ้าพูดถึงผู้ชายเขาจะหาว่าเราสองคนเป็นเกย์ป่ะไม่น่านะเอาตัวอย่างก็
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเป็นตัวอย่างเลย
รับได้
เราบอกผู้ชายคนนี้ บอกว่าผู้ชายคนนี้หน้าตาดีมากทั้งๆที่หน้าตาไม่ดีเลยคือจริงๆอ่ะท่านผู้ชมต้องยอมรับเขาหน้าตาไม่ดีผ
อา ครับ
ิวคล้ำตัวเตี้ยอะไรเงี้ยนะ
อืม
แล้วเราก็บอกเพื่อนบอกคนนี้หน้าตาดีคนนี้หน้าตาดีเราจะคล้อยตามเห็นไหม
อืม
ไอ้คนหน้าตาดีโอ้ยคนนี้มันน่าเกลียดน่าเกลียดเราก็คล้อยตามเห็นไหมว่าเหมือนเรื่องนี้หวยออกอ่ะหวยออกเขาบอกว่ามีเลขดังตอนแรกไม่เล่นหวยเลยอ่ะพอเขาบอกเลขดังเลขดังก็อยากจะซื้อเขาบ้างเหมือนกันไอ้ขึ้นไปรถบนรถแท็กซี่กับเขาเนี่ยก็ประมาณว่าเขาพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้พ่อตายแม่ป่วยเขาเรียกง่ายๆตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
เออ อืม อืม
ก็จะเชื่อเข้าไป
แล้วก็ความที่โดนประโคม มีตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องหลายตัวคนที่1มาคนที่2มาแล้วก็ใส่เราเข้ามาบางทีความคิดเราอาจจะเปลี่ยน
ใช่
ก็ที่สำคัญก็คือตั้งสติให้ดีๆและการพิจารณานะครับว่าเขาพูดอะไรมาแล้วมันเป็นความที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่
ตั้งสติ นะ ใช่นะ
แต่จริงๆสำหรับกรณีแก๊งตกทองแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีรูปแบบตายตัวว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้แบบเดียวว่าต้องหลอกขึ้นรถแท็กซี่ไปอาจจะมีแบบอื่นด้วยที่ก็เป็นการหลอกลวงในกรณีที่เราเรียกว่าแก๊งตกทองเหมือนกัน
ไม่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับ
แต่ที่อาจารย์พูดกับที่คุณท็อปพูดท่านผู้ชมครับมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆแล้วก็พลาดกันอยู่บ่อยๆพลาดกันเพราะนั้นถึงได้บอกว่าอย่างแรกเลยถ้าเมื่อไหร่คุณไปยืนเพียงลำพังในที่สาธารณะในที่ที่มีคนอยู่เยอะๆให้พึงสังวรไว้ว่าคุณกำลังจะกลายเป็นเหยื่อถามว่าทำไมคนเดียวแล้วต้องไปกลายเป็นเหยื่อเพราะอะไรถ้าผมยืนคุณท็อปคุณท็อปอาจจะแย้งได้ใช่ไหมเอ้ยพี่อย่าไปเอ้ยอาจารย์อย่าไปผมอาจจะแย้งเอ้ยคุณท็อปอย่าเพิ่งไปสิเรามีนู่นนี่นั่นกัน
อืม อืม
มันก็ไม่สมประโยชน์กับไอ้มิจฉาชีพเพราะฉะนั้นการยืนอยู่คนเดียวมันทำให้เราตอบปฏิเสธเขาไม่เป็นคนไทยนี่ปากแข็ง
อืม
ตอบปฏิเสธไม่ได้กลัวเขาว่าแหมคนเดือดร้อนมาเมื่อวันก่อนผมไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลคือเดี๋ยวนี้รัฐบาลบอกว่าให้ขายใบละ80 บาท
ครับ
เขาก็บอกว่า5ใบเนี่ย400แต่ขอ450ขาย450ผมก็เลยว่าอ้าว50 บาทมายังไงเดี๋ยวจะโดนจับนะพี่ข้างๆเขาพูดกับผมว่าแหมแค่50 บาทก็ให้เขาไม่ได้เหรอที่ผมเอามาพูดตรงนี้ท่านผู้ชมคืออยากจะให้บอกว่าคนไทยเราเนี่ย การรู้จักปฏิเสธการรู้จักพูดคุยกันเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียอะไรไปมากมายหรอกอย่างในกรณีสกู๊ปเนี่ยถ้าคุณปฏิเสธเขาซะหรือให้ความคิดเห็นเขาเฉพาะตรงนั้นแล้วก็ไม่ขึ้นรถมากับเขาคุณก็ไม่มีปัญหาแล้วนะ
อืม อืม
พอข้ามผ่านมาช่วงที่2คุณพลาดพลั้งนั่งรถมากับเขาเองที่ว่ามันกลายว่าคุณกำลังถูกประโคมข่าวแล้ว
อืม
หูซ้ายหูขวาหูซ้ายหูขวา ความโลภเกิดขึ้นแล้ว สุดท้ายคุณก็เป็นอย่างสกู๊ป
อืม
ตกทองก็ได้ทรัพย์สินของคุณไปนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทองแลกทองเงินแลกทองนี่แหละ
อืม อืม
ประมาณนั้นแล้วมีอีกอันนึงที่คุณท็อปถามว่า
ครับ
มันมีวิธีการอื่นไหมวิธีการอื่นก็อย่างที่ผมบอกปัจจุบันนิยมมากคือเอาทอง5บาทเอาทอง10บาทมาฝากไว้ในมือเราแล้วขอแค่เงินประกันแค่ 5,000 บาท 3,000 บาทก็ไอ้ทองปลอมอ่ะ มัน 3,000 บาทยังไงมันก็คุ้มอ่ะจริงไหมคุณท็อป
ครับ
วันนี้ทำที่ วงเวียนใหญ่พรุ่งนี้นั่งรถไปทำที่ปทุมตรงตลาดไทยวันมะรืนนั่งไล่ทุกจังหวัดเลยนะ มันรวยยิ่งกว่ารวยอีกเพราะนั้นไอ้ทองลงทุนเนี่ยทองปลอมเส้นหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทได้เงินมา 3,000 คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเพราะนั้นท่านผู้ชมครับต้องระวังดีๆสังเกตพฤติกรรมตัวเองก่อนว่าเรายืนอยู่ในที่ที่ คนเยอะๆหรือเปล่าแล้วเรายืนคนเดียวหรือเปล่า พอเรายืนอยู่คนเดียวต้องระวังว่าใครเข้ามาหาเราเนี่ยอย่าพยายามไปสนทนาหรือสนทนาก็ด้วยแต่ประโยคที่สมควรเท่านั้นให้คำแนะนำและดีที่สุดครับในที่สาธารณะอย่างเช่นอนุสาวรีย์ชัยหรือในที่ป้ายรถเมล์รอต่างๆท่านผู้ชมครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่ถ้าเป็นกรุงเทพก็จะมีเจ้าหน้าที่ขสมกเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรอย่างนี้แนะนำให้เขาไปหาบุคคลเหล่านี้เลยคุณท็อป
อืม อืม
ดีกว่านะครับปลอดภัยกว่าอะไรประมาณนั้น
เออ เหมือนกับเวลามีคนหลงทางอะครับแล้วมาถามทางเราสมมุติเราอยู่ในห้างใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีคนหลงทางมาถามทางเรา
อืม อืม อืม
เราอาจจะแก้ไขด้วยวิธีการเดินไปกับเขาเลยก็ได้
ใช่
ใช่ไหมหรือเราอาจจะชี้ไปที่ประชาสัมพันธ์ข้างหน้าก็ได้
ใช่ ใช่ถูกต้อง
มันมีคนที่คอยดูแลแล้วก็ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วเออ
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องแบบ โรงรับจำนำอยู่ไหนวิธีการรับจำนำเป็นยังไงคุณไม่ต้องไปบอกเขาขนาดนั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ายิ่งอยู่กับเขานานมากมันก็ยิ่งกลายเป็นเหยื่อของเขามากแนะนำนะท่านผู้ชมอยู่ในที่ชุมชนปั๊บแนะนำครับให้เข้าไปที่ตำรวจเขาก็จะแนะนำนะครับ
อืม
พอถ้าเป็นมิจฉาชีพจริงๆไปเจอตำรวจมันก็เหมือนผีเจอพระเขาก็ไม่อยากไปหาจริงไหม
อืม ครับ
แล้วถ้าคุณมัวแต่ไปให้ข้อมูลเขามันก็จะคล้อยตามเขาอย่างสกู๊ปเริ่มโดนป้ายยา
อืม
มีคนถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับเวลาโดนป้ายยาจะรู้สึกยังไง ผมก็อธิบายไปตั้งเยอะตั้งแยะผมก็ถามกลับว่าอ้าวแล้วถ้าคุณเป็นอย่างอาจารย์ว่าแล้วคุณจะรู้สึกยังไงคือหนึ่งอาการมันจะเริ่มประคองตัวไม่อยู่ประคองตัวไม่ใช่เซนะหมายถึงว่าไม่มีสติสัมปชัญญะ
อืม
ตานี่มองเห็น มือนี่รู้ว่าขยับแต่ห้ามตัวเองไม่ได้คือยาพวกนี้มันเป็นยาที่กดประสาทส่วนกลางประสาทส่วนกลางเนี่ยมันเป็นประสาทในการสั่งการทั้งหมดของเส้นประสาทไม่ว่าจะเป็นรู้ร้อนรู้หนาวไม่ว่าจะเป็นเจ็บปวดประมาณไหนเนี่ยประสาทส่วนกลางเป็นคนสั่ง
ครับ
เมื่อยาพวกนี้ป้ายเข้าไปแล้วในกลิ่นระเหยเข้าสู่จมูกเนี่ยมันก็ไปทำปฏิกิริยาในทางเคมีมันก็ไปกดประสาทส่วนกลางกดประสาทส่วนกลางปั๊บอาการที่คุณ ประคองตัวไม่ได้หรือประคองสติไม่ได้นั่นแหละคือต้นเหตุของการรูดทรัพย์
อืม
การรูดทรัพย์การ ตกทองเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นการลักทรัพย์โดยการใช้กลอุบาย
อืม
กระบวนการอย่างนี้นะ
ครับ
ก็ต้องระวังการลักทรัพย์โดยการใช้กลอุบายเนี่ย
อันเนี้ย5 บาทใช่ไหมประมาณ50,000เอาไปเลยแล้วเอามาให้เรา5,000พอ
เนี่ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยยุคเริ่มต้นเลยของการตกทองเป็นอย่างนี้
อืม
ทองตัวเองนะเดินไปสมมติว่าคุณท็อปอยู่นี่ใช่ไหมเดินผมเดินผ่านคุณท็อปปั๊บ ทองหล่นเลยนะ
อืม
แล้วอีกสักพักอีกคนหนึ่งเดินมาหรือจะเป็นคนเดินเดินมาอุ้ยคุณทองคุณร่วงหรือเปล่าคะ
อืม
แหมเราก็แหมอารมณ์เอ้ยน่าจะเป็นของผมมั้งครับ <laughs> ดูก่อนปรากฏว่าไม่ใช่เอ๊ะไม่ใช่ทองของผมเอ๊ะไม่ใช่ทองของคุณนี่อย่างนี้เราไปคืนเขาดีไหมคะไป
อืม อืม
นะไปทั้งทุกอย่างให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าเขาจะเริ่มมาตีสนิทกับเราแล้วสุดท้ายเขาจะตีจากเรานะ
อืม
มาทำให้โลภแล้วก็ละโมบเดินหายออกไป
อืม
ทำให้เราอยากจะได้ในสิ่งเหล่านั้นแล้วเราก็เดินหายไปโดยการขอแค่ 5,000 ที่คุณท็อปว่าทอง 5 บาทไม่เป็นไรทอง5
อืม
บาทแบ่งกันคนละ2.50 บาทก็ได้หลายหมื่นแล้วนะไม่เอาผมเอา
อืม
5,000 ก็พอแล้วพี่ก็ไปจัดการนะผมรีบมีธุระ
อืม
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับกระบวนการเหล่านี้ท่านให้ตระหนักเอาไว้ให้ดีว่าท่านมีเจตนาทำอะไรถ้าท่านอยากจะช่วยเขาท่านก็ให้เพียงแต่ข้อมูลอย่าหลงกลอย่าเดินผ่านเข้าไปในกระบวนการของเขายิ่งอยู่กับเขานานเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีผลเสียกับตัวเองมากเท่านั้น
อืมก็คือเขาก็เล่นกับความโลภของเรานี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
นะครับสุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเรานะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วรอบคอบแล้วก็ไม่โลภไว้นี่แหละคือวิธีที่ทำให้เราอยู่ห่างจากมิจฉาชีพได้ดีที่สุดแล้วนะครับเช่นเคยครับกับช่วงนี้ของเราที่จะทำให้คุณรู้ทันก่อนโดนโกงติดตามกันช่วงหน้ากับช่วงรู้แล้วรอดครับ
ครับ ครับ
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
พบกับข่าวนิติบัญญัติแน่นทุกวาระการประชุมสภา ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงรัฐสภา เจาะลึกทุกประเด็นร้อน หนึ่งเดียวของข่าวนิติบัญญัติ สถานีโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลช่อง 10 สื่อสาธารณะนิติบัญญัติของประชาชน
จากสกู๊ปที่ท่านผู้ชมได้ดูไปนั้นครับก็เป็นอีกหนึ่งกลโกงที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้แล้วเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งครับการตกทองเป็นอีกหนึ่งรูปแบบและอีกหนึ่งวิธีการของมิจฉาชีพในการที่จะเข้ามาประสงค์ที่จะเอาทรัพย์ของเราไปครับกระบวนการเหล่านี้ครับมีจุดสังเกตง่ายๆครับว่ากระบวนการหรือกลุ่มที่จะมาเป็นมิจฉาชีพในการตกทองหวังเอาซึ่งทรัพย์สินของเรานั้นสังเกตอย่างนี้ครับว่ามันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ1ครับเรายืนอยู่คนเดียว2ครับการยืนอยู่คนเดียวนั้นเรายืนอยู่ท่ามกลางของผู้คนจำนวนมากเมื่อองค์ประกอบทั้งสองอย่างนี้มารวมตัวกันครับมันจะเป็นจุดสังเกตให้มิจฉาชีพนั้นเนี่ยประสงค์ร้ายต่อท่าน กระบวนการในการตกทองนั้นครับถ้าเปรียบเทียบหรือเอาหลักกฎหมายเข้ามาจับแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นพฤติกรรมของการลักทรัพย์ การตกทองนั้นจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันกับการฉ้อโกงเพราะกระบวนการนั้นจะมีการเข้ามาพูดคุยกับท่าน โดยมีบุคคลแรกเข้ามาพูดคุยกับท่านซะก่อนครับแล้วก็จะมีบุคคลที่2 3 4ต่อมาเพื่อให้เรื่องราวของการโกหกนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแล้วสุดท้ายครับเหตุการณ์นั้นท่านจะไปเพลี่ยงพล้ำตอนไหนครับอย่างที่บอกไว้ครับคือการที่เรามีเวลาอยู่เขามากจนเกินไป ในหลายๆเหตุการณ์ครับมีความคล้ายคลึงกันครับก็คือว่าเขานั้นจะเอาทรัพย์สินโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทองคำนี่แหละครับมาฝากไว้กับที่ตัวเราเพื่อเกิดให้ความมั่นใจเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วอีกไม่ช้าไม่นานครับบุคคลที่2บุคคลที่3ก็จะเอ่ยบอกว่าอย่างนี้ดีไหม ให้คุณนำเงินหรือทรัพย์สินที่คุณมีนะวางไว้เป็นประกันกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างนี้ครับความโลภของเราเกิดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ทองหนักกว่า5บาทมูลค่ากว่าแสนบาทกับทรัพย์สินบางอย่างที่ต้องไปฝากไว้กับเขาไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นเงินสดเมื่อรวมมูลค่าแล้วก็คงไม่มากกว่าเงิน ที่เป็นราคาทองถึง5บาทนี่ไงครับถึงได้บอกว่ามันเป็นกลโกงในการชักจูงจากความโลภของเรา สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ท่านเพลี่ยงพล้ำลักษณะอย่างนี้ครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาครับในลักษณะของการลักทรัพย์ลักทรัพย์หมายความว่าผู้ใดนะครับเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยทุจริตหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยนั้นผู้นั้นมีความผิดฐานลักทรัพย์ครับมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ท่านยืนอยู่เพียงคนเดียวในที่สาธารณชนมีคนหมู่มากอยู่ข้างๆ ท่านจงระวังครับว่าอย่าหลงเข้าไปพูดคุยหรือตอบรับกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ท่านไม่รู้จักเพราะฉะนั้น ท่านจะถูกหลอกครับ
ในปัจจุบันนี้นะครับแก๊งตกทองเนี่ยก็ยังมีอยู่ในหลาย ๆ พื้นที่ แล้วก็สร้างความวุ่นวายความเสียหายให้กับพลเมืองในสังคมของเรานะครับ และสิ่งที่แก๊งตกทองใช้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของความโลภและก็ความรอบคอบของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมรู้แบบนี้แล้วนะครับ ลองสังเกตรอบตัวดีๆ แล้วก็อย่าให้มิจฉาชีพเนี่ยมาใช้ความโลภเล่นงานเราได้ และถ้าเกิดว่าสงสัยนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินการทันทีเลยจะดีกว่านะครับ รายการรู้ทันกลโกงครับขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการตีแผ่ทุกกลโกง เพื่อให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอย่างรู้ทัน ขอบคุณด้วยครับกับร้อยตรีพีรศักดิ์เตชะพิพิธมงคล ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายของเรา หมดเวลาของท็อปแล้วครับ กลับมาเจอกันใหม่กับรายการรู้ทันกลโกง รายการที่จะเปิดกลโกงให้คุณรู้ทัน สวัสดีครับ